สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacle Star นะคะ ก็วันนี้เนาะที่ผู้อ่านอาจก็ใกล้จะเข้าสิงหาคมแล้วนะคะ มาอัปเดตกันเลยดีกว่าว่าคุณกับเขาราศีกุมภ์นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ในช่วงสิงหาคมนี้นะคะ ความรักอัปเดตคุณกับเขานะคะ เดี๋ยวจะเกิด New Moon เกิดขึ้นนะคะ ในวันที่ 4 ตามโหราศาสตร์ตะวันตก แล้วก็ดาวพุธจะถอยหลังอีกแล้วนะคะ ถ้าดาวพุธถอยหลังก็อย่างที่บอกว่าให้ระวังเรื่องการสื่อสารนะคะ การพูดจากับคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งการงานที่มันจะ delay เดินทางก็ต้องมี plan B plan C นะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดกับทุกๆราศีเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่คุณต้องคอยสังเกตดูนะคะว่าคุณมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะคะ หรือว่าอย่าเพิ่งซื้ออะไรใหม่ ถ้าจะซื้ออะไรใหม่ให้เลยวันที่ 27-28 สิงหาคมไปแล้วนะคะ อดทนรอหน่อยนะคะ หรือว่าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ก็ขอให้เลยวันนั้นไปแล้ว โอเคมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าคุณกับเขานะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีประเด็นนะคะ คนคุยไม่มีสถานะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ 9 ไม้ รู้สึกเครียดนะคะ Page of Pentacles นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเอาตัวเอาใจออกห่างคนของคุณหรือเปล่าคะ 7 ถ้วย คุณก็มีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะ ราศีกุม Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วย โอ้ พลังงานเริ่มต้น พลังงานเด็ก Ace of Wands นะคะ 1 ไม้ โอ้ มีเสน่ห์มาก ราศีกุมนะคะ แต่ 3 ดาบ ทำไมล่ะ เดี๋ยวผู้อ่านขอ clarify ขยาย 3 ดาบของคุณหน่อยนะคะ ราศีกุมว่าทำไมเอ่ยอ๋อ The Fool โอ้ผู้อ่านคิดว่านะ ราศีกุมตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจนะคะ ในบางส่วนในเรื่องของคนของคุณที่คุณดิวมาอยู่ก่อนหน้านี้ หรือกำลังดิวอยู่ไหนมาดูฝั่งเขาสิคะ ว่าฝั่งเขาเป็นอย่างไรบ้าง Strength โอ้ดิวกับชาวราศีสิงห์หรือเปล่าคะ High Priestess Mysterious ลึกลับซะด้วย 4 ถ้วย ฝั่งเขานี่ก็มีอารมณ์แบบหงุดหงิดเหมือนกันนะคะ The Magician เนาะ The World ฝั่งเขาอาจจะแบบหึงหวงระแวงคุณหรือเปล่า Queen of Pentacles นะคะ ผู้อ่านคิดว่านะ คนของคุณนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะเหมือนกับกังวลและคิดมากเรื่องของคุณอยู่นะคะ เพราะว่าเนี่ย Strength High Priestess เขาเองอ่ะเหมือนกับไม่มีความมั่นใจและอาจจะรู้สึกว่าคุณเองอ่ะเหมือนเขารู้ว่าตอนนี้คุณกับเขาอ่ะเหมือนกับมีปัญหากันลึกๆนะคะ อาจจะแบบว่ามาทางอ้อมๆ คือจะบอกว่าอะไรดี เขาอาจจะพอรู้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้น ว่าคุณอาจจะเหมือนแบบไม่ค่อยอยากคุยกับเขาหรือเอาใจออกห่างเขานะคะเนี่ยสี่ถ้วยผู้อ่านคิดว่าเขารู้ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น เขาอาจจะรู้ว่าคุณมีตัวเลือกเยอะก็ได้ ถ้าคุณแบบมีคนเข้ามาจีบเยอะนะตอนนี้หรือคุณแบบไปที่ทำงานหรือไปที่ไหนๆหรือว่าในโลกโซเชียลของคุณมีคนเข้ามากดไลค์มีคนเข้ามากดส่องสตอรี่คุณหรือใดๆก็แล้วแต่แล้วเขาแอบเข้าไปเห็น เพราะเขาก็ต้องเห็นเนาะถ้าเขาอยู่ในโลกโซเชียลของคุณเขาก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วเขาอาจจะมีคำพูดอะไรก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่ามันทำให้คุณอะ ไม่โอเคเป็นก้าวไม้เลยเห็นไหมคะคุณไม่โอเค คุณรู้สึกว่าทำไมต้องมาใช้คำพูดอย่างนี้กับฉันอะไรแบบนี้เพราะคุณกับเขาอาจจะยังไม่ถึงขั้นเป็นแบบ commitment แฟนหรืออะไรกันอาจจะแค่คุยนะคะกันมาได้สักระยะหนึ่งผู้อ่านคิดว่านะแล้วคุณเองอาจจะบอกเลยนะชาวราศีกุมเนี่ยคุณค่อนข้างจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะจริงๆนะคะณตอนนี้คุณอาจจะมีคนคุยที่ เข้ามาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะเนี่ย Page of Pentacles หรือคุณกำลังคุยกับใครใหม่อยู่ก็เป็นไปได้ อาจจะมีคนเข้ามาถึง2คนหรือมากกว่านั้นนะคะเนี่ยพลังงาน Page of Pentacles Page of Cup นะคะเป็นทั้งธาตุดินธาตุน้ำเลยทีเดียว อาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือว่าอาจจะเป็นรุ่นน้องนะคะมาจากทางเพื่อนมาจากทางที่ทำงานได้นะคะโลกออนไลน์ก็ได้นะคะเขาอาจจะแบบว่าเข้ามาคุยเข้ามาจีบคุณแล้วแบบคุณรู้สึกว่าคุณแบบ happy ที่จะคุยอะมากกว่าเนี่ยราศีสิงห์ของคุณที่คุณดิวอยู่เนี่ยนะคะเขาอาจจะเป็นคนแข็งๆนะราศีสิงห์คนนี้และแถมเป็นคนคิดมากด้วยและอาจจะเหมือนกับว่าระแวงแล้วพูดจาแบบไม่ค่อยจะไว้ใจคุณคุณก็เลยรู้สึกว่าแหมไม่พอใจละมาพูดอะไรกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยผู้อ่านก็เลยคิดว่าณตอนเนี้ย คุณอะเหมือนเอาใจออกห่างเขาไปนิดนึงอาจจะไม่นิดอะครึ่งหนึ่ง 50% เลยด้วยซ้ำนะคะคุณเหมือนแบบอยากจะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันเนี่ย Page of Cup นะคะคุณอยากจะเหมือนกับเปิดโอกาสเปิดใจให้ตัวเองแบบ ยังอยากที่จะคุยกับใครใหม่ๆเพราะจริงๆแล้วคุณน่ะ nature ราศีกุมคุณก็ไม่อยากจะผูกมัดดีกว่าแต่ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะมีความรักที่ดีนะแต่ผู้อ่านมองว่าคุณแบบ enjoy กับเรื่องงานเรื่องชีวิตแล้วคุณก็อยากไปเรื่อยๆนะคะแต่ Eight of Wands อะออกมาบอกว่า คุณฮอตอะมีเสน่ห์บอกเลยนะคะ ช่วงสิงหาที่จะถึงนี้นะ ถึงแม้ว่าดาวพุธจะถอยหลัง แต่ว่าสำหรับคุณแล้วอ่ะการสื่อสารในโลกโซเชียลกับคนนู้นคนนี้ หรือแม้กระทั่งคุณไปทำงาน แล้วเจอเพื่อนฝูงแล้วเขาเข้ามาคุย เข้ามา enjoy อยากคุยกับคุณอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้รู้สึกว่าคุณแบบ ไม่เหงาแล้วมีคนคุยนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะถามว่าคุณน่ะยังรู้สึกดีๆกับคนของคุณไหม คุณยังรู้สึกดีๆกับเขาแน่นอนนะคะ เอ๊ะคนราศีสิงห์ที่คุณดิวเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น ราศีสิงห์อย่างเดียว แต่ว่าเขาอะอยากจะคุยกับคุณ อยากจะแบบเคลียร์ว่าจะเอายังไงนะคะ The Magician นะเขาอยากจะแบบ เหมือนแบบ เพิ่มสถานะด้วยซ้ำอะกับคุณอะคนที่คุณดิวอยู่อะเพราะเขารู้สึกว่าเขาอะ ไม่อยากให้คุณอะไม่อยากสูญเสียคุณแล้วกันไปให้คนอื่น เอาอย่างนี้ดีกว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เขาแบบ ตรงสเปค หรือเป็นผู้ชายที่ตรงสเปค เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็ไม่อยากจะเสียคุณไป ผู้อ่านคิดว่าเดี๋ยวเขาก็อาจจะแบบมีการพูดจาอะไร อยากจะเคลียร์อะไรกับคุณนะคะ The World น่าจะเป็นพลังงานชาวต่างชาตินะ สูง หรืออาจจะเป็นคนไทยก็ได้นะคะ แต่เขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณและอาจจะอยากเดินทางมาปรับความเข้าใจนัดเจอกันดูซิวันว่างๆวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าเป็นคนไกลกันอยู่ไกลกันนะคะ ก็อาจจะต้องแบบ หาเวลาที่จะเดินทางมาเจอคุณนะคะ มาสารภาพหรือมาบอกว่าเขาแบบ อยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ อยากจะมั่นคงกับคุณนะคะ Queen of Pentacles เขาเองเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะ คนนี้แต่เขาแค่ไม่ชอบพลังงานที่แบบ มีคนเข้ามาหาคุณเยอะ ผู้อ่านคิดว่านะ แล้วมันทำให้เขาแบบเครียด แต่เขาก็ดูซีเรียสแหละ หมายถึงว่าพลังงานของคนของคุณนะคะ ชาวราศีกุม แต่คุณเองอะ่ะ คือ พอเขาเป็นอย่างเงี้ย คุณก็เลยเป็นสามดาบนะ อนาคตมันก็อาจจะแบบว่าเครียด เพราะคุณอาจจะต้องมีการเลือก ผู้อ่านคิดว่านะ ระหว่างคนที่เข้ามาจีบคุณ แล้วก็คนของคุณนะคะ คุณเหมือนแบบยังอยากจะแบบไปเรื่อยๆเนี่ย The Fool ขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับว่า คุณขอดูดูไปก่อน ยังไม่อยากรีบร้อนใด ๆนะคะ คุณแบบ happy กับความโสดของคุณในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะ คุณอยากจะแบบดูไปก่อน ไม่รีบร้อนใดๆทั้งนั้น แล้วถ้าใครที่ดีลกับคุณแล้วเขามาทำให้คุณแบบไม่สบายใจอ่ะ คุณจะรู้สึกแบบไม่สบายใจ แล้วคุณก็จะเอาใจออกห่างที่ผู้อ่านบอกมา ดูไพ่ Major Arcana กันก่อนดีกว่านะคะ ว่าอยากจะ สื่อหรือ confirm อะไรเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะคะ ระหว่างราศีกุมกับคนของคุณนะคะ ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนเนาะโอ้กระเด็นออกมาเลย Chariot มาแน่นะคะ คนของคุณเนี่ยถ้าอยู่ไกลอยู่ใกล้ยังไงก็จะหาจะมานะคะ อาจจะแบบว่าโทรมาหรือคุยกับคุณขอนัดเจอ แล้วก็อยากจะคุยกับคุณเป็นเรื่องเป็นราว มีความรักจริง รักแท้มั่นคงมอบให้ทีเดียวคนคนนี้นะคะ โอ้ จริงจังอยู่เนาะ โอเค ไหนมาดูไพ่ข้อความสิคะว่า เขาอยากจะสื่อหรือบอกอะไรกับคุณคะข้อความนี้อาจจะเป็นของคุณก็ได้นะคะ หรือว่าของคู่กรณีของคุณที่มีความในใจนะคะ หรืออะไรที่ ลึกๆอยากจะบอกหรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะบอกอะไรนะคะ กับ คุณทั้งคู่ ในระยะเวลาอันใกล้สิงหาคมนี้ค่ะ Light เบาๆ อันนี้น่าจะเป็นฝั่งคุณนะ คุณอยากให้เขาแบบ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เพราะคุณไม่อยากผูกมัดอะไร light นี่น่าจะมาจากฝั่งคุณนะคะไหนขออีกใบหนึ่งสิคะ no ถ้าเขามาหนักกับคุณ ผู้อ่านคิดว่าคุณก็จะ say no ไม่ say yes กับเขาแน่ๆนะคะขออีกใบหนึ่งน่ะ Do you even care? I think อันนี้ Do you even care นี่น่าจะมาจากฝั่งเขานะคะ เขาก็คงถามคุณกลับว่าคุณแคร์เขาบ้างไหม นั่นไง โอเคนะคะ ประมาณนี้ เอาเป็นว่าสำหรับราศีกุมนะคะ โอ้ คนของคุณนี่ที่ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ รักคุณจริงจังอะนะ เขาอาจจะชอบคุณจริงจังถึงขั้นแบบเนี่ย อยากจะแบบว่าเคลียร์เดินทางมาหาชัดเจน แต่ถ้ามันหนักมากไปราศีกุมบอก no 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 เอาแบบเบาๆ ฉันไม่ต้องการอะไรที่หนักนะคะนะตอนนี้อย่ามาระแวง อย่ามาแบบว่าดราม่ากับฉันเลย แต่เขาก็จะบอกว่าแล้วคุณแคร์เขามั่งไหมโอเคนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ถ้าคุณแบบรู้สึกว่าคุณน่ะรับพอรับเขาได้ก็คบกันไปต่อนะคะ คุยกันไปต่อ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ได้ คุณก็อาจจะเว้นสเปซนะคะ ให้เขาได้รู้บอกกับเขาไปก็ได้ว่า ขอความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไป ให้เขาได้เข้าใจนะคะ ก็ผู้อ่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับราศีกุมนะคะ ขอให้คุณกับเขาดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ช่วงดาวพุธถอยหลังก็ใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจาระวังคำพูดเยอะๆนะคะ ก็วันนี้ประมาณนี้นะคะ คลิปก็จะไม่ยาวมากนะคะ สั้นๆกระชับ โอเค เจอกันนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ